สวัสดีครับ ผม Mimik Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokémon Shining Pearl เนาะเกมเดิมต่อกันเลย อันนี้ผมกำลังจะจับ Palkia โดยใช้ดีโน่ขึ้นนำเนาะเหมือนเดิมผมจะเอา Palkia เป็นนิสัยทิมิตก็เลยต้องใช้ดีโน่ Ability Synchro จะทำให้ โปเกมอนที่เราเจอเนี่ย นิสัยเดียวกับตัวที่เรา ตั้งไว้ตัวแรกอะตัวดีโน่โอเค แล้ว Palkia นี่ผมจะไม่ใช้ Master Ball จับนะผมจะใช้โปเกบอลจับ เนาะ อยากลอง มา เปลี่ยนตัว เอาชิโดริมา Ancient Power เบาเบา ผมจะ Thunder Wave ไปก่อนเนาะให้มันติดสถานะ เพื่อให้จับ ง่ายขึ้นนิดนึง นิดเดียว ติดชาไป แล้วก็เปลี่ยนตัว เอาใครเดียว เอาฟูมาตีแล้วกัน น่าจะไม่ตายหรอก กลัวจะติดขี้แค่นั้นเอง เพราะว่าเรา ทีมเราเนี่ยเราสนิทกันหมดเลยเนาะ มันจะมีระบบเกมช่วยอะให้ติดขี้ให้เลือดเหลือหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยให้ทนทานขึ้นอ่ะ อุ๊ยมันบัฟนี่หว่าแย่แล้ว 10% มันยังบัฟติดอีกLS อุ้ยสวยสวย <laughs> เลือดเหลือติ่งเดียว ฟาลิงอีกเวรกรรม ไม่เป็นไร ก็โปเกบอลเรามี305ลูกจัดเลย กี่ลูกติดไม่รู้เดี๋ยวผม จะสคริปต์ให้
Metapod, Metapod.
Squirtle, Squirtle.
Oregon.
Kadabra! Wartortle, Wartortle.
Mewtwo. Omanyte.
Metapod, Metapod.
Squirtle, Squirtle. Porygon.
3ติดอู้กว่าจะติด เฮ้ยเหนื่อย หมดไปกี่ลูกไม่รู้ ติดสักที ตายผมจะหลับหลายรอบเลย โอ้กว่าจะติดกว่าจะติด มา Palkia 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 ตั้งชื่อว่าอะไรดี ผมจะตั้งชื่อ Palkia ว่า เดี๋ยวนะขอคิดก่อน ตั้งชื่อว่า Pearl แล้วกัน P E A R L Pearl จับยากจับเย็นเหลือเกิน อายมาแล้ว หลังจากนี้น่าจะไปยิมสุดท้ายแล้วเนาะ จบแล้วจบเนื้อเรื่อง เกี่ยวกับเทพแล้ว แต่ว่าไอ้นี่มันอยู่ไหนอะ ไอเทมที่ Palkia มันถืออะ เดี๋ยวผมขอวิ่งดูก่อน ไม่ใช้แล้วรีเพล อ๋อนี่ไงใช่ไหม นี่ไงล่ะ มันต้องมี ผมก็ว่าอยู่ อยู่ไหนนะ นี่ไง เดี๋ยวเอาให้ Palkia ถือ ชึบ เรียบร้อย แล้วก็ขอดู stat หน่อย นี่ Palkia ชื่อว่าเพิร์ล จับโดยโปเกบอล ทิมิตสมใจเลยยี่ ดูท่าหน่อย Ancient โอ้ย ถ้าท่ามันหมดนี่มันตายนะเนี่ย ดีนะผมจับได้ โอ้ Special Lane บอลเหลือกี่ลูกเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลยเว้ย เหลือ270ลูก หมดไป35ลูกใช่ไหม ตอนแรกเรามีอยู่เท่าไหร่นะ315ปะ อ๋อมี305ลูกใช่ใช่ใช่ หมดไป35ลูกเนาะ โอเค ใช่ปะบวกผิดปะ ไม่ผิด เรียบร้อย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีไปกลับ หมดธุระ ใช้เชือกออกไปก่อน เชือกอยู่ไหนอะ นี่ Escape Rope ไป ออกมาถนน208โอเค มันมีอะไรต้องทำไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เคลียร์แล้ว ก็เหลือเนื้อเรื่องตรงนี้แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวผมฮิวก่อนเนาะ ฮิว ครบทีมแล้วยี่ เดี๋ยวสรุปก่อนเนาะ อันนี้คือทีมที่ผม เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งก่อน ตามลำดับเลย อันนี้คือทีมที่ผมจะเล่นเนาะ ก็มี โทคิ ฟู ชิโดริ ดีโน่ ยูกิ แล้วก็เพิร์ล เดี๋ยวดูดิมันเดินตามยังไงนะ อ๋อ มันอยู่ในนี้มันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวขอดูเพิร์ลเดินตามก่อน มันจะ ตัวมันคือมาขนาดไหน เพิร์ล ให้เพิร์ลเดิน ตาม ทุเรศว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ดูดิหัวน้อยนึง หัวเล็กกว่าเท้าเราอีกอะ โอ้ แย่แย่ เดี๋ยวดูโทคีดิ โอเค เข้าใจละ ทุเรศทุเรศมาก <laughs> เดี๋ยวเอายูกิเดินตามดีกว่า ไป หลังจากนี้ผมจะไปฟาร์มเงินนอกรอบเนาะ แล้วก็จะมา ซื้อขวดยัดให้เพิร์ลอ่ะ ให้ไอ้นี่มันเต็มอ่ะเนี่ย ให้ค่า speed กับ Special Attack เต็มเหมือนยูกิ นะ ตามนี้ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเงินนอกรอบเองแหละ สำหรับ Pokémon Shining Pearl part นี้ก็จบเท่านี้ก่อนเนาะ ผมจะแยก part นะ คลิปนี้น่าจะสั้นนะ เพราะว่า ผมต้องไปเร่ง speed ไอ้ตรง ตอนจับ Palkia เอ้ยไม่ใช่ Palkia ถูกแล้ว มัน น่าจะสั้นแหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย